ปัง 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 ปัง
พูดอะไรพูดอะไร
ปัง
ไม่สนใจเลยครับ
เอาละครับผมนะคนดูครับก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมนะสวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมแสนดีเช่นเคย นะครับผมนะคนดูครับก็คือว่าทุกรอบเนี่ยคนดูมาเจอผมใช่ไหมมันก็ต้องแบบมีแบบพวกแบบกิจกรรมหรือโปรโมชั่นหรืออะไรอีกนี้ของดีๆให้คนดูอยู่แล้วนะครับผมนะคนดูครับอ่ะสำหรับกิจกรรมวันที่ 10 กันยายนนะครับผมนะคนดูครับกิจกรรมแรกเนี่ยมันก็คือกิจกรรมนี้เลยแต่ว่าผมไม่มีภาพให้นะครับแฟชั่นก็จีแสนน่ารักนะครับผมนะกลับ มาแบบนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะครับผมนะคนดูครับระยะเวลากิจกรรมเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ 10 กันยายนจนถึงวันที่ 17 กันยายนเลยนะครับผมนะคนดูครับนี่ไงเท่ไหมถ้าใครอยากมีเนี่ยผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้แล้วนะครับผมนะคนดูครับผมบอกเลยว่าชุดเนี่ย โคตรน่ารักน่ารักมากผมก็ใส่เล่นอยู่ เป็นประจำนะชุดก็เจี๋ยผมก็ใส่เล่นอยู่เป็นประจำนะครับผมนะคนดูครับอ่ะสำหรับกิจกรรมที่2นะผมนะคนดูครับปึ๊บนี่เลยนะครับผมนะคนดูครับสำหรับแฟชั่นแนวคนป่ามาพร้อมศิลปะแห่งธรรมชาติที่สวยงามนี่ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยตั้งแต่ 9 กันยายนจนถึง 25 กันยายนเลยนะครับผมนะคนดู นี่ถ้าอยากรู้ว่าชุดมันซื้อที่ไหนครับกดเข้าไปที่ Lucky Royale แล้วก็นี่เลยนะครับผมนะชุดก็จะประมาณนี้เลยนะจ๊ะนี่ชุดประมาณนี้อ่ะสุ่มหน่อยแล้วกันมาดูดวงหน่อยเอาว่าดวงดีหรือเปล่าแค่นั้นแหละ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย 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 เกินไปเปล่าไม่ยอมไม่ยอมเดี๋ยวเข้าอีกลาดหนึ่งเลยไม่ยอม มา เดี๋ยวเจอลาดนี้หน่อยลาดนี้ได้สุ่มอะไรผมบอกเลยไม่มีเกลือดูเดี๋ยวดูเป็นตัวอย่าง10 ใบแรก20 ใบ30 ใบ40 ใบ50 60 7 กูเพิ่งบอกไปเมื่อกี้ว่าไม่มีเกลือ80 90 100เฮ้ย ได้แล้วดี เย็ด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 ได้แล้วดีเดี๋ยวเอาตัวผู้หญิงมาก่อนละกัน โคตรเท่ผมบอกเลยเท่จัดแต่วันนี้เนี่ยคลิปที่ผมอยากให้คนดูดูนะครับไม่ใช่คลิปว่าไม่ใช่คลิปที่ผมจะเอาชุดนี้ไปเล่นนะมันเป็นคลิปที่แบบว่าคือผมโหดมากอ่ะผมโหดเกินไปอ่ะคือผมโหดไม่ไหวแล้วอ่ะคนดูครับผมเก่งแบบตึงจัดแล้วตึงแบบไม่ไหวแล้วถ้าคนดูอยากรู้ว่าคลิปนี้คือคลิปไหนนะครับเดี๋ยวไปดูเลยคนดูเดี๋ยวไปรับชมเลย เจอกัน เรเดียนน้องชายพี่
ใช่ ว่าไง
เอ็งว่าพี่ comeback หรือยัง
ว่าไง ครับไปอินเลียว
แค่นั้นแหละ
โคตรเอาอ่ะแต่มือทนาย
แล้วพี่แกว่า ผม comeback ยัง
พี่ภูมิโคตรแม่นอ่ะเม็ดเดียวจอด
ไม่คือผมงงด้วยว่าตั้งแต่วงแรกแล้วยืนชุบเพื่อนได้ไม่ยืนชุบด้วย ไม่ไปชุบเพื่อนเลย เขาแค่แล้วเขา ไม่อย่างนานอ่ะ ไม่นานผมวิ่งรอบหมู่บ้าน นานนิดนึง
เฮ้ยมันไม่ตายได้ไงวะไอ้เหี้ย เอ็งว่าพี่ comeback หรือยัง
Comeback in real
มันจะตายอยู่แล้วมันไม่ตายได้ไงวะ
ทำจัด
แล้วตอนนี้เจอ
เฮ้ยมันไม่ตายได้ไงวะคนดู
ด้วย
เห็นปะ ไอ้เหี้ยไม่ตายได้ไงวะ
comeback จัด
เมื่อกี้อ่ะไอ้เหี้ยมันแค่ title กูบอกให้เมื่อกี้แค่ภาพ title กูบอกเลย หลังจากนี้ไปมันจะของจริงเฮ้ยชุบชุบ ยืนลงเลยยืนลงยืนลงไหนนี่ยืนยืนยืน
แค่น้องชายคนเดียวแหละ
ยืนอยู่ กดโคโน่หมุนตัวอยู่ในห้องน้ำเมื่อกี้
ก็กดโคโน่ด้วยเหรอ
ใช่ กดโคโน่เล่นอยู่ในห้องน้ำอ่ะ
เพื่อนเอ๋อพี่เต้ยอ่ะ
เขาเรียกว่าลองปุ่มลองปุ่มไอ้เหี้ยลองปุ่มลองปุ่ม
เลยและจอนิดเดียวแล้วเขาเล่นจอเล็กอย่างเล็กอ่ะ
ได้ยิ้มเยอะ ว้า
มันมีคนฟังไปแล้วมันมีคนฟังฝั่งนี้ไปอ่ะ
มาเต็มที่เลย
อยู่ตรงไหนผมครบแล้วผมอยู่บนเขาเนี่ยมันอยู่ไหนอ่ะ
ชิดเลยชิดเลยมีตัวชิดบ้านชิดบ้าน
ซองยัดเลย โอ้โหกูโดนอีกแล้ว
ผมไม่มียาด้วยชิบหายละ
เล่นถอยมาเล่นถอยมาพี่ครบได้
แล้วพี่ผมไม่มียาด้วยอ่ะ
ดาวดาวดาวเลเดนดาว
มีตัวใต้บ้านตัวนึงนะ
สวยพี่
เอาไอ้เหี้ยไม่มาดักนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย มึงมาดักมึงตั้งแต่เมื่อไหร่วะ สองตัวเลย อยู่รู้สองตัวบ้านสองตัวพี่กาย
ต้องปล่อยเลเดนต้องปล่อยมันอะแล้วเราไปหาชุบดีกว่าของไม่ได้พอขนาดนั้น
เฮ้ยอะไรอะอะไรข้างบนอะคนหรือเปล่า คนเหรอเอาคนดิเอาคนคนนี่หว่าเอาบอกเหรอครับพ่อหนุ่ม ดาวหนึ่ง โอ้ เหลี่ยมมาไอ้เหี้ย โอ้ อ่ะแล้วแต่มึงจะเต้นใส่กูก็แล้วแต่มึงใหญ่กูก็ได้เกิดไปอีกรอบมึงโดนกูสี่ตัวแน่เดี๋ยวกูจะเอาไอ้ก้ามาเดี๋ยวก่อน
พี่ก้าอยู่บ้านพี่ก้าอยู่บ้านอยู่ล่างบ้าน
พี่เวลาค่ากี่ตัว
ไม่เอาเลยเดี๋ยวกูใส่ไอ้ก้ามาต่อยแม่งเลยลงแต่ข้างบนนี่แหละ ได้ปาดคงปาดคอเฮ้ยชมแรงแดงได้ อุ้ยแรงแดงอุ้ย
พี่กายมีกี่เหรียญ
บูมตาหน้าเรากล้ามาเจอกัน
มีเหรียญเดียวมีเหรียญเดียว กูบอกเลย
ใส่มาจากไปส่งดาวนะเอ้า
38 คน กูบอกเลย
ไม่ สังกัด
38 คน
จากคุณเนี่ย ดูแค่
ลงไปเก็บของที่เดิมลงไปเก็บของที่เดิมนะพี่ลงไปเก็บของที่ผมยืมมีคาคู่อยู่อ่ะพี่ ผมเก็บได้หมดเลยลงไปเก็บของที่เดิมอ่ะที่ผมยืมเมื่อกี้
แล้วใบหนึ่งแล้ว
มันมีสไนคู่อยู่อ่ะพี่บูม
ดูที่ปากจะรับแทน แค่ตัวนู้นนะขาคู่นะ
ใช่มันมีสองศพไปเก็บคนละศพเลย
น่าสนใจน่าสนใจ
เฮ้ยพลาดแล้วพี่
โดนยิง
โอ้มีต้อง8 เหรียญอ่ะ
ไปถึงแล้วเมื่อกี้โอเคเลย
ใช่
นะ
หากไม่มีไอวอไม่มีไอวอสักลูกเลย
ครับสุดหล่อครับผมขอบคุณดาว ด้วยนะครับผม
มันตึงแค่มันไม่ตึงคนเท่าไหร่พี่
ตึงแคมป์ แค่นี้ต้องชำระไม่ได้ชำระแล้ว
ผมพลาดด้วยเมื่อกี้ไอ้บอกก็ไม่ตั้ง
ซีแค่ไอซี ท่านทำเสียงเรียนหมดวิชาหน่อยครับทำเสียงเรียนหมดวิชายังไงวะ
มันตึงแชมป์ไม่ค่อยตึงคนอ่ะ
ครับ
พี่กายแชมป์พี่กายแชมป์พี่กายเริ่มมาแล้วก็ต้องแชมป์แล้วนี่
มาแล้วครับแล้วก็จะไปแล้วครับอยากไปครับตอนนี้ไม่อยากมาแล้วครับ คนเหลือ27คนมึงจะเอาอะไรครับฮะ
24แล้ว
ว่าจะไปก็ชอบมีคนจะไปก็จะไปก็จะไปก็จะไปซะ
บนหลังคาสี่ตัวเลยพี่บนหลังคา
啊，这了什么了这？
เล่นตัวหนึ่งได้นะ
เอาละเริ่มมาแล้วแสนดีเริ่มมาละ comeback is real
แวมไพร์ที่เขาเป็นแวมไพร์ที่กลายเป็นแวมไพร์ ที่ฮาร์วาร์ดใช่ปะ ผมดูผมจำได้ผมดูตั้งแต่ซีซั่น1ซีซั่น2ซีซั่น3เลยสนุกมากรอดูซีซั่น5อยู่เนี่ยซีซั่น4น่าจะดูแล้ว หรือยังไม่มาวะไม่รู้กันจำไม่ค่อยได้ว่าดูไปถึงซีซั่นเท่าไหร่ เอาแล้วดูไป2 3 4 ดูอะไรที่แบบเรียนหมดวิชาแล้วครับ เรียนหมดวิชาแล้วครับ เนี่ย เรียนหมดวิชาแล้วครับ
ไอ้เหี้ยคอมมันค้างอ่ะ
เออเนี่ยครับปิง
มันค้างคอมกูค้าง
มาใหม่งามสวัสดีครับผมสวัสดีครับ พี่กายมาจัด
เอ้ยผม
พี่กายมาพี่กายมา
แบบ เอาเบอร์เป็นกำลังใจให้แสนดีเร็ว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 มาจัดมาจัด
เป้งเป้ง เป้งเป้งเป้ง เป้งเป้งเป้งต่อเป้งต่อเป้งได้เป้งได้เป้ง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  เป้ง เป้ง โอน
ระบนนะระบน
เป้ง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  เป้งเป้งเป้ง
ไม้
ไปแล้วฮะ
เดี๋ยวไปพี่ไปพี่
เป้งเป้งเป้ง
เฮ้ย
เอาเดียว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 
ไม้อยู่ไม้อยู่มาหิ้ว เออมา เข้า
ยิง ไม่รู้ตัวจริงไหมตัวปลอมตัวปลอมครับ
โอ้ย แสนดีโคตรเวอร์โคตรเอาโคตรก๊อต
ตัวจริง